สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอาภาพร นรัตกิจ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน ปฏิบัติงานณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำเภาลูน วันนี้ดิฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมบริบท แล้วก็รูปแบบการทำงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำเภาลูน ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำเภาลูนของเรานะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทเดอะเบลแล้วก็บริษัทประสิทธิ์พัฒนาจำกัดมหาชน ในการจ้าง งานผู้พิการให้เข้ามาช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการทำความสะอาด งานแพทย์แผนไทย และการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในเรื่องต่างๆ ในอันดับต่อไปดิฉันจะขออนุญาตพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมบริบททั่วๆไปของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำเภาลูนก่อนนะคะ และในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำให้ท่าน ทุกท่านได้รู้จักกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำเภาลูนแล้วก็ท่านผู้พิการทั้งสองท่าน โดยจะให้ท่านทั้งสามได้แนะนำตัวเองนะคะ โดยเริ่มที่ท่านผู้อำนวยการเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิภาเกษมเทพ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำเภาลูน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำเภาลูน เรามีหน้าที่เป็นด่านหน้านะคะ มีหน้าที่รักษาพยาบาลเบื้องต้น มีหน้าที่ส่งเสริมป้องกันโรคนะคะ รวมทั้ง การฟื้นฟูสภาพให้กับผู้ป่วย เรานำหลัก 3 อ 2 ส มาใช้ และก็เน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนี้ก็ขอเชิญพบกับท่านผู้พิการท่านแรกนะคะ คุณศักดิ์
สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์พรหมรีครับ ความพิการความเคลื่อนไหวนะครับ ผมมีหน้าที่เป็น พนักงานบริการทั่วไปครับ มีหน้าที่ดูแล ความสะอาดและก็อำนวยความสะดวกให้แก่คนไข้ที่มารับบริการที่รพ.สต.อนามัยนะครับ ผมก็จะมีหน้าที่ บอกคนไข้ให้ชั่งน้ำหนักวัดความดัน แล้วผมก็จะช่วย ดูแลวัดความดันให้แก่ผู้ที่มาใช้บริการ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ที่เรียกใช้บริการนะครับ
แล้วมีงานที่ต้องทำข้างนอกอะไรบ้างไหมคะ ในชุมชนหรือในเขตบริการของเราอะค่ะ
ข้างนอกงานข้างนอกมีครับ ก็ จะมี งานข้างนอกก็จะมี การส่งหนังสือให้แก่ ชุมชนนะครับ จะเวลามีงาน ฉีดวัคซีนอย่างนี้ก็จะส่งหนังสือหรือว่าออกพื้นที่ โรงเรียนอย่างนี้นะครับ ก็จะส่งหนังสือให้แก่ทางโรงเรียนอย่างนี้ แล้วก็ ออกพื้นที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงกับเจ้าหน้าที่นะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่เขาด้วย ช่วยดูแลครับ
ต่อไป คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชรินทร์ สินสาร ประเภท คนพิการทางสายตาเลือนลางครับ ได้รับมอบหมาย หน้าที่ที่ต้องทำ3หัวข้อคือ1ทำความสะอาด ภายในห้องแพทย์แผนไทย2ทำความสะอาดห้องน้ำ3ทำความสะอาดตามบริเวณถนนรอบอาคารที่ทำงาน หลังจากนั้นก็อาบน้ำร่างกายเสร็จสรรพก็ลงมา ให้บริการกับประชาชน
ทีนี้ เราได้รู้จักกับทั้งสามท่านไปแล้วนะคะอยากให้ท่านผอ.ได้เล่าให้เห็นถึงประโยชน์และคุณค่าของการจ้างงานคนพิการในครั้งนี้ค่ะว่าเราได้รับประโยชน์ รู้สึกดีอย่างไรต่อการจ้างงานผู้พิการครั้งนี้ค่ะ
การจ้างงานผู้พิการนะคะ เป็นประโยชน์อย่างมาก ทั้งได้บุญกุศลนะคะสำหรับบริษัทที่จ้างคนพิการนะคะ ในหน่วยงานเราเนี่ยต้องขอบคุณนะคะเพราะว่า ได้คนในชุมชน ได้คนที่อยู่ในชุมชนแล้วก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ จะมีการพัฒนาคนพิการเราเนี่ยโชคดีหน่วยงานเราเนี่ยโชคดีมากเพราะได้งานเป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นทุกเรื่อง เขาใฝ่ที่จะพัฒนาตนเองทุกงานนะคะแล้วก็ทำให้ผู้พิการเนี่ยอบอุ่นครอบครัวของผู้พิการก็ มีรายได้มีเงินมีทองใช้นะคะแล้วก็ยังจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจะสอบถามท่านผู้พิการทั้งสองท่านนะคะจะเริ่มที่พี่ศักดิ์ก่อนนะคะอยากให้พี่ศักดิ์ได้เล่าถึงความรู้สึกของการทำงานที่นี่แล้วก็ความรู้สึกประทับใจหรือความภาคภูมิใจที่เราได้ทำงาน ที่รพ.สต.แห่งนี้นะคะ
ครับ หน้าที่ของผมก็ได้ทำงานที่นี่ก็ มีความดีใจมากครับที่ได้มี งานทำแล้วก็ได้มีรายได้ เลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวนะครับให้มีเงินใช้นะครับ แล้วก็ ได้ช่วย เปลี่ยนพฤติกรรมให้เรามีความ เรียนรู้ในเรื่องที่ไม่เคยรู้เราก็ ไปกับเจ้าหน้าที่ก็ได้ความรู้มาจากเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วก็เอาในส่วนที่เจ้าหน้าที่ทำแล้วก็เก็บมาใช้ กับชีวิตจริงของตัวเอง ครับ แล้วก็ความประทับใจก็ประทับใจในเรื่องของการที่ว่าออกช่วยผู้ป่วยได้ทำบุญ <laughs> ได้ทำให้ผู้ป่วย ที่ไม่มี ออกมาใช้บริการที่อนามัยไม่ได้ก็จะออกไปกับเจ้าหน้าที่ไปช่วยดูแลครับ
ขอบคุณค่ะแล้วคุณชรินล่ะคะคุณชรินมีความสุข
ก็ดีใจ
ประทับใจหรือภาคภูมิใจอย่างไร
ดีใจครับที่ได้ช่วยเหลือคนไข้ที่มา ให้บริการนะครับให้เขาได้ผ่อนคลายรู้สึกดีใจประทับใจที่เขายืนได้ พูดได้เดินได้ทำให้เขามีความสุขเขายิ้มแย้มแจ่มใส แต่บางครั้งก็ได้ออกไป ที่คนติดเตียงอยู่แถวบ้านนะครับก็ไปช่วยให้เขาแนะนำ การบริหารร่างกายยืดแขนยืดแขนขา ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ ให้เขาเล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับ
ทีนี้เราได้โอกาสจากบริษัททั้งสองบริษัทให้เราได้ทำงาน อยู่บ้านแล้วก็ได้มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้ว ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านได้ส่งต่อโอกาสนี้ให้กับ ชุมชนหรือผู้พิการท่านอื่นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมโมเดล10 บาทผมเข้าร่วมโมเดล10 บาทอยู่ครับ ก็จะ ให้ผู้พิการท่านอื่นได้มี งานทำได้ เหมือนกับที่ผมได้มีงานทำ ก็จะช่วยสนับสนุนในเรื่องโมเดล10 บาทอยู่ครับ
แล้วในชุมชนนี้เราได้ ให้โอกาสหรือช่วยเหลือชุมชนอย่างไรบ้างคะ
การช่วยเหลือชุมชนผมก็ได้ช่วยเหลือ เข้าร่วม ชุมชนการพัฒนาหมู่บ้านอย่างนี้การประชุมประจำเดือนแล้วก็ เรื่อง กฐินผ้าป่าก็เข้าร่วม ไปทำบุญนะครับงานศพ งานบวชงานแต่ง <laughs> ไปหมดครับ
แล้วคุณชริน ไม่ทราบได้เข้าร่วมโครงการโมเดล10 บาทไหมคะ
เข้าร่วมครับโมเดล10 บาท ก็เข้าร่วมเหมือนกันนะครับ ได้ให้ คนพิการอื่นๆเขาได้มาทำงานเหมือนอย่างที่ผมเคยทำทุกวันนี้ครับ ส่วน ชุมชนผมเคยก็เข้าไปในร่วมชุมชนเหมือนกันมีกิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับทาง ทางพุทธศาสนาทางชาวบ้านทางโรงเรียนอะไรก็เข้าไปร่วมกิจกรรมวันพ่อวันแม่วันพระ เข้าพรรษาออกพรรษากฐินพระป่าก็ เคยเข้าร่วมเหมือนกันนะครับ อย่างที่เห็นจากภาพนะครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะให้ทุกท่าน
ชมการทำงาน
การทำงาน
ได้ชมรูปแบบการทำงานแล้วก็ภาพการทำงานที่ผ่านๆมาของท่านผู้พิการทั้งสองท่านนะคะ ในโอกาสสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะขอให้ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวขอบคุณบริษัทเดอะเบลแล้วก็บริษัทประสิทธิ์พัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ
ค่ะ ดิฉันต้องขอบคุณบริษัทเดอะเบลจำกัดนะคะ ที่ได้จัดจ้างผู้พิการคือคุณกิตติศักดิ์พรหมดีให้กับหน่วยงานของเรานะคะ และก็รวมทั้งบริษัทประสิทธิ์พัฒนาจำกัดมหาชนที่ได้จัดจ้างคุณชรินทร์สินสาม ซึ่งมาทำงานที่รพ.สต.ของเรานะคะ ซึ่งเป็นคนที่มีคุณภาพคับแก้วแทนเจ้าที่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ